Good evening, distinguished guests, members of the press, ladies and gentlemen. A very warm welcome to the official launch of Amazing Thailand Grand Sale twenty twenty. We are here at Quartier Park, D M Quartier Department Store, and my name is กรกันสุทธิโกเศษทุกท่านครับสำหรับงาน Amazing Thailand Grand Sale นะครับเราจัดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว โดยเราจะหมุนเวียนไปตามห้างสรรพสินค้าแต่ละที่ ซึ่งครั้งนี้นะครับเราพบกันที่ศูนย์การค้า ดี เอ็ม Quartier นั่นเองนะครับ และโครงการ Amazing Thailand Grand Sale สองพันยี่สิบ ครับ จัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกันกับพันธมิตรคนสำคัญหลากหลายท่านเลยนะครับ โครงการของเราจะจัดขึ้นพร้อมกัน สอง เดือนเต็มๆ ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ทุกท่านครับวันนี้มาตรฐานความปลอดภัยในการร่วมงานอีเวนต์ของเราต้องบอกว่าสบายใจได้เลยนะครับ เพราะเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสุขอนามัย หรือที่เราเรียกกันนะครับว่า Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือ ชา นะครับ เพราะฉะนั้น Social Distancing แน่นอน สบายใจมั่นใจแน่นอนนะครับ Ladies and gentlemen, I would like to inform all distinguished guests that we are here working to organize this event based on the standards called Amazing Thailand Safety and Health Administration or S H A. So don't worry, you can enjoy the event safe and sound. Opening Show ขอเสียงปรบมือดัง ๆ นะครับ นี่คือการแสดงเปิดงานของเรานะครับ โอ้โห ชิคๆเท่ต้องตื่นเต้นแน่นอน เห็นจากในมือแล้วรู้เลยว่าเธอเป็น shopper ตัวจริงนะฮะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวครับ คุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ครับ ครับ จะบอกว่าคนไทยเราไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน เราหยุดการช้อปปิ้งไม่ได้จริง ๆ นะฮะ เริ่มต้น <laughs> จีน่าเริ่มสมทบแล้วนะฮะ อยากจะทราบครับภาพรวมนะฮะ รวมถึงจุดมุ่งหมายของการจัดโครงการนี้ Amazing Thailand Grand Sale สองพันยี่สิบ เป็นยังไงบ้างครับ
พอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาไม่ได้ เราเอ๊ะเราจะจัดหรือไม่จัด แต่เราไม่จัดก็ไม่ได้ เพราะว่าผู้ประกอบการในเมืองไทย
เหมือนรอคอยเหมือนกันนะครับ
จริงๆแล้วสายป่านของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยการช้อปปิ้งก็เป็นส่วนหนึ่ง ถ้าดูอย่างนี้นะคะนี่อาจจะต้องให้ทุกท่านได้เห็นว่า เราจะมีผู้ประกอบการร้านค้า ตอนนี้เราคงจะไม่ได้เน้นในเรื่องของห้างสรรพสินค้าอย่างเดียวละ ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ให้ความสำคัญนะคะ แต่ว่าเราก็จะเน้นในเรื่องของทางด้านของสินค้าชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชน แล้วคุณก็จะได้ voucher ทุกวัน อันนี้เราจะเริ่มให้ให้ดาวน์โหลดได้ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ
ครับ
สำคัญ
ชาใช่ไหมครับ
ดังนั้นตัวชาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยในตัวแคมเปญเนี่ยนะคะเราก็จะเลือกสถานประกอบการ เราก็จะให้ความสำคัญกับสถานประกอบการที่ได้มาตรฐานชาด้วย อย่างเช่นวันนี้เราเราในส่วนของโปรแกรมการลดจากผู้ประกอบการแล้วเนี่ย
ครับ
ในส่วนของเว็บไซต์เองเนี่ยแล้วเราก็มี
อืม
flash sale ถึง สอง ครั้ง ครั้งแรกก็คือวันที่ แปด เดือน แปด และครั้งที่ สอง ก็คือวันที่ เก้า เดือน Thailand Grand Sale ค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ นี่เป็นรายละเอียดในส่วนต่างๆนะฮะ ทั้งกิจกรรมเออ
อ่ายังไม่หมดยังไม่หมดด้วยนะคะ
ครับ
ยังไม่หมด
ครับ
เอ่อตัว New Normal ค่ะ และในส่วนของตัว
ครับ
E ใน Environmental Concern ตอนนี้แหละค่ะ เดี๋ยวตัวตราสัญลักษณ์หรือตัวแบนเนอร์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Amazing Thailand Grand Sale นะคะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ตาลครับ
เก๋มากคือ Shopping สองพันยี่สิบ ค่ะ
ครับ ฟังจากเรื่องราวทั้งหมดต้องบอกเลยฮะ ตื่นเต้น รอคอยนะฮะ อยากจะให้ถึงวันนั้นเร็วๆ อีกไม่กี่วันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นยังไงครับ
แน่นอนค่ะบางทีแบบมีมีแบบว่าก่อนเที่ยงคืนนะอะไรอย่างเงี้ยต้องกดไว้ก่อนก็คือจะตั้งนาฬิกาปลุกแล้วมากดเลย
อืม นี่ คุณตั้งนาฬิการอเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่เพราะเราตื่นเช้าไงเราก็ต้องแบบเรารีบนอนเราก็ต้องตั้งนาฬิกาไว้เพื่อที่จะมากดเอาของขวัญคูปองอะไรอย่างงี้
ในส่วนการท่องเที่ยวเนี่ย จี ดี พี ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วปีที่แล้วเนี่ยเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินรายได้ที่ได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยสามล้านล้านนะคะ
อืม Two one thousand twenty. And I would like to take this opportunity to take a group photo session together on the stage. ทุกท่านครับ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเชิญท่านผู้บริหารจาก Central Group ครับ ท่านผู้บริหารจาก Central Department Store ท่านผู้บริหารจาก Terminal ยี่สิบเอ็ด เรียนเชิญท่านผู้บริหารจาก Asiatique The Riverfront ที่ทำให้โครงการ Amazing Thailand Grand Sale สองพันยี่สิบ ของเราประสบความสำเร็จ ร่วมงานกับเราเยอะจริงๆ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ Thousand business operators from all over the country to join force in giving special deals to tourists over this two ท่านที่ยังอยู่กับเราในช็อตต่อไปนะครับ เรียนเชิญคุณขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรวมถึงพันธมิตรคนสำคัญนะครับที่ทำให้งาน
เราก็ได้รับความร่วมมือจาก Mitsubishi ให้รางวัลใหญ่นะคะ เราจะมีการจับรางวัลในวันที่ สิบเจ็ด กันยา คือทุกการช้อปปิ้งที่ ห้าพัน บาทจะได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ และ หนึ่ง สิทธิ์นั้นนะก็จะเป็น หนึ่ง สิทธิ์ที่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ เป็น ไอ ที เองนะคะ หรือว่ารางวัลใหญ่ก็คือทางด้านของรถ Mitsubishi ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้ผู้ประกอบการก็ยังเข้าร่วมในการที่จะให้ราคาพิเศษจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เรามีการเปิด ไลน์ Official สำหรับในส่วนของผู้ประกอบการที่ต้องการเข้าร่วม เราตั้งเป้าหมายของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้าน เอ่อ หนึ่งหมื่น ล้านค้านะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็คิดว่าในส่วนของ Amazing Thailand Grand Sale ปีนี้เนี่ยน่าจะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางด้านของรายได้ต่อเศรษฐกิจในเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
ให้เชิญชวนให้คนร่วมโครงการนี้นะ
ค่ะ เอ่ออยากเชิญชวนนะคะ คนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ เข้าร่วมโครงการโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ Amazing Thailand Grand Sale นะคะ .com หรือ แอดไลน์ นะคะ ไลน์ Official เนี่ยจะ activate นะคะ ก็คือจะเริ่มใช้บริการได้ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า กันยา เข้าไปที่ ไลน์ Official นะคะ แอดไลน์ แอดไซน์ นะคะ Thailand Grand Sale นะคะ แล้วคุณก็จะได้ดีลพิเศษมากๆเลย แล้วก็จะได้เห็นด้วยว่า voucher ต่างๆที่มาเนี่ยผู้ประกอบการตั้งใจที่จะให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยได้ใช้ได้มีประสบการณ์ในการช้อปปิ้งที่พิเศษสุดจริงๆสำหรับปีนี้ค่ะ